อ่าเอาละค่ะ เมื่อเราได้หัวแบนเนอร์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีตารางอย่างสมบูรณ์แต่ไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่ เอาละค่ะ ให้นักเรียนคลิกที่ตรงตารางด้านล่างตรงด้านนี้ อ่า คลิกนะ แล้วก็ผสานเซลล์ซะ ผสานเซลล์ เรียบร้อยแล้วนะ ผสานเซลล์เสร็จแล้ว อ่า พิมพ์ชื่อตัวเองลงไปค่ะ พิมพ์ชื่อตัวเองลงไป เด็กหญิงอะไรว่าไป ชื่อชั้นเลขที่ ชื่อชั้นเลขที่นะ อ่า พิมพ์ได้แล้ว พิมพ์ได้แล้ว เรามาจัดตัวอักษรกันหน่อย เมื่อกี้บอกว่าไงเอ่ย วิธีการจัดตัวอักษร เอาเคอร์เซอร์ไปวางไว้ที่หน้าข้อความ หลังจากนั้นมาดูตรงแถบ property อ่า horizontal เปลี่ยนเป็น center เห็นไหมมาตรงกลางแล้ว แล้วตรง vertical เปลี่ยนเป็นอะไรเอ่ย top คืออยู่บน middle คืออยู่ตรงกลาง bottom คืออยู่ด้านล่าง baseline ก็คืออยู่ตรงเส้นขอบพอดี อืม เราเลือกเป็น middle แล้วกันตรงกลางนะคะ อ่ะ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราจะมาดูตัวอักษร ตัวอักษรเราเห็นว่ามันค่อนข้างจะเล็กมากเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเลือกตัวอักษรใหม่นะคะ อ่ะ ให้นักเรียนคลุมทั้งตารางเลย อ่ะ คลุมเฉพาะตัวอักษรที่เราพิมพ์ไว้เมื่อกี้ คลุมเฉพาะตัวอักษรที่เราพิมพ์ไว้เมื่อสักครู่ แล้วไปที่ฟอนต์ อ่า ฟอนต์นะ ในนี้ก็จะมีฟอนต์มากมายหลากหลายเลย เมื่อเราลองเลือกคลิกดู มันก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราเลือกนะคะ อ่า แต่ถ้าในเครื่องคอมพิวเตอร์เรามีฟอนต์แปลกๆใหม่ๆ อ่ะ เราอาจจะอยากจะเอาฟอนต์นั้นมาใช้ก็ได้ วิธีการทำคือเลือกคลุมทั้งข้อความ แล้วมาที่ฟอนต์ตรงนี้ แล้วเลือก edit font list edit font list นะคะ แล้วก็หาฟอนต์จาก available font มา หาฟอนต์สวยๆสักหนึ่งตัวมา เมื่อได้แล้ว ก็คลิกลูกศรตรงนี้เข้าไปในบล็อก chosen font ได้เลย แล้วก็คลิกโอเคค่ะ อ่า แต่ยังไม่จบแค่นั้นนะคะ เรายังคลุมตัวอักษรไว้อยู่ หลังจากนั้นเราก็เลือกที่ฟอนต์อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ไปเลือกตัวอักษรที่เราเพิ่งจะ add เข้ามา นะ ได้แล้วนะคะ แล้วก็เลือกไซส์ตรงนี้ อ่า เลือกไซส์ นี่นะคะ เวลาเราเลือกปุ๊บ สไตล์มันก็ขึ้นมา หรือว่านักเรียนอาจจะพิมพ์ไซส์ลงไป แบบนี้ ไซส์ แบบนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีได้ เปลี่ยนสี อ่ะ ตัวหนา ตัวเอียงก็ได้ ตัวหนา ตัวเอียง ได้เหมือนกัน เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนใส่สี background ของตาราง เฉพาะในส่วนนี้นะ ะ วาง cursor ไว้หลังข้อความ แล้วหลังจากนั้นมาที่ บี จี ค่ะ แล้วก็เลือกเปลี่ยนสีซะ เลือกเปลี่ยนสีนะคะ ตามใจชอบ หรือว่าใครอยากจะเอารูปภาพมาแทรกก็ได้ หรือเราอยากจะดูดสีที่อยู่ตรงด้านบนก็ได้เช่นกัน วิธีการนะคะ เลือกสีก่อน แล้วเห็นลูกศรคล้ายๆกับตัวดูดสีไหมตรงนี้ เราก็เอาไปจิ้มไว้ไอ้ตรงสีที่เราอยากใช้ ก็คลิกเลย มันก็มาแล้วเรียบร้อย นี่แหละค่ะ อ่า เสร็จแล้วก็ save save all เลยค่ะ อันนี้นะคะ ตัวอักษร ตอนนี้เราก็มีตัวอักษรเรียบร้อยแล้ว นักเรียนสามารถใช้ตัวอักษรเหล่านี้ ไปพิมพ์บนเว็บจริงได้เลยค่ะ